สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกุมภ์ท่านท่านใดที่เกิดในลัคนากุมภ์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงเดือนมีนาคมยังคงเป็นเดือนที่ดีของท่านนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลเป็นช่วงที่หากที่ผ่านมาท่านทำอะไรก็ตามมักจะติดติดมีติดขัดมีปัญหาช่วงเดือนนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นช่วงที่ท่านนั้น จะ ได้ทำอะไรใหม่ๆมีดวงได้ ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายโอกาสใหม่ๆให้ท่านได้ รับไว้พิจารณานั่นเองนะคะนั่นก็หมายความว่าเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้โอกาสทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านนั้นจะรับตอบรับหรือว่าปฏิเสธเท่านั้นเองนะคะ ยังคงมีเรื่องให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อย เพราะว่าชาวราศีกุมภ์เป็นอีกหนึ่งราศีที่ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยก่อนจึงจะได้เงินมาแต่ในความเหนื่อยยากลำบากก็ถือว่าท่านค่อนข้างที่จะชื่นใจไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะในช่วงเดือนนี้มีข่าวดีจากการเดินทางด้วยนะคะนั่นก็หมายความว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนในครอบครัวบางคนจะนำเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นชื่นใจใจฟูมาให้ท่านได้สัมผัสด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าในขณะเดียวกันท่านก็จะต้อง แบกรับภาระนะคะคือพูดง่ายๆเป็นช่วงที่ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่น รอบด้านเลยทีเดียวใช้คำว่ารอบด้าน เพราะทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องคนในครอบครัวแม้แต่เรื่องของการทำงาน เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะได้ทำงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา งานบางอย่างไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ทำกลับได้ทำที่สำคัญงานที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้มักจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต้อง ระมัดระวังในการทำงาน มีงานแก้ งานซ่อมเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบเหนือสิ่งอื่นใดในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีการพูดคุย หรืออาจจะมีอาจจะมีทั้งในรูปแบบที่ว่าเดินทางไปพูดคุยด้วยตัวเอง หรืออาจจะมีการติดต่อพูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านระมัดระวังการพูดคุยกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่าน โดยสำหรับท่านใดที่มีลูกน้องบริวาร ท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือจำเป็นที่จะต้องพูดคุยเรื่องการงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องคำพูดนิดนึง ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูด ระวังท่านพูดอีกอย่าง เขาเข้าใจเป็นอีกอย่าง ส่งผลให้เกิดความล่าช้างานติดขัดมีปัญหา และคนที่จะต้องแก้ไขคือท่านเท่านั้น และการพูดคุยของท่านในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะต้อง คือพูดได้ง่าย คำพูดจะต้องชัดเจน ระวังคนผิดนัดผิดคำพูดด้วย เมื่อใดก็ตามที่มีการนัดหมายกับคนในช่วงเดือนนี้ ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยว่า โอกาสที่เขานั้นจะไม่มาตามนัดผิดนัดเลื่อนนัดมีสูงมาก โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าต่างๆ หากมีการนัดหมายกับลูกค้าในรูปแบบต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ นัดหมายเรื่องงานเรื่องเงินเงินทองทอง ให้ท่านระมัดระวังให้มากๆ ให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบเรื่องการนัดหมาย ท่านจะทำยังไงก็ได้เพื่อผูกมัด และป้องกันไม่ให้เขานั้นผิดคำพูดกับท่านนั่นเองนะคะ การทำงานค่อนข้างที่จะเป็นช่วงที่งานเป็นไปในทิศทางที่ดี ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ห้ามทำในสิ่งที่ผิดกฎของที่ทำงาน เพราะเป็นช่วงที่มีคนกำลังหาทางขุดคุยท่านอยู่ หากที่ผ่านมาท่านทำไม่ดี และช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่คิดไม่ซื่อแอบรับสินบน ระวังจะถูกเปิดเผย ถูกเปิดโปง เสื่อมเสียชื่อเสียง เสียงานเสียการ เสียเครดิตนะคะ ฉะนั้นให้ท่านทำแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น อะไรที่ท่านทำแล้วจะสุ่มเสี่ยงต่อหน้าที่การงาน อย่าเอาตัวเองเข้าไปสัมผัส หรืออย่าเอาเข้าตัวเองเข้าไปใกล้เด็ดขาด การเงินของท่านในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่รายรับถือว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควร ที่สำคัญนะคะ เป็นช่วงที่คำพูดคำจามีเสน่ห์ บางท่านพูดแล้วได้เงิน บางท่านพูดแล้วประสบความสำเร็จ หากพูดเรื่องการแก้ไขปัญหาก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน หลายท่านนะคะ จะได้เงินพิเศษจากงานที่ท่านทำอยู่ หรือบางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง นั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมี งานที่สองที่สามเพิ่มเข้ามาให้รับผิดชอบและจะเป็นที่มาของรายรับ หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้หากท่านนั้นกำลังทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากใครก็ตามจะประสบความสำเร็จนะคะ บางท่านได้เงินแต่จะต้องสูญเสียบางอย่างไปก็มีท่านมีดวง คำว่าทุกขลาภนะคะ อาจจะต้องการที่ท่านได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่าง ท่านอาจจะต้องแลกกับการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปนั่นเองค่ะ ที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านใดที่ ทำอาชีพอิสระ ทำงานอิสระฟรีแลนซ์ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางติดต่อ ทำงานเกี่ยวกับการพูดคุยค้าขายต่างๆ หรือหากท่านตั้งใจที่จะขายของใช้ส่วนตัวซึ่งมีราคาแพง ท่านก็จะประสบความสำเร็จในการพูดคุยค้าขายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าท่านจะสัมผัสได้เลยว่าทำไมเดือนนี้ค่าใช้จ่ายของท่านนั้นเข้ามาถี่จังนะคะ ค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านบุตรหลาน หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้อง เป็นช่วงที่จะมีรายจ่ายที่จำเป็นเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อย บางช่วงนี้รายจ่ายชนกันด้วยนะคะ รายจ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายด้วย มีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินท่านด้วยนะ ในช่วงระยะเวลานี้แนะนำนะคะ หากท่านจะให้ใครก็ตามกู้ยืมเงิน ท่านจะต้อง ดูให้ดีๆ พิจารณาให้ดีๆ ถ้าท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ บุคคลคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ทำดีต่อท่าน คอยช่วยเหลือท่าน คอยสนับสนุนท่านในวันที่ท่านนั้น ต้องการความช่วยเหลือหรือว่า ในวันที่ท่านลำบากเขาคอยอุ้มชูนะคะ คือพูดได้ง่าย ให้เลือกที่จะช่วยเหลือคนอื่นบ้าง อย่าใจดี อย่าใจอ่อน เพราะว่าคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในช่วงระยะเวลานี้ เขามักจะมาเพื่อที่จะหวัง หลอกลวงท่านนะคะ มาเพื่อที่จะเอารัดเอาเปรียบ ยืมเงินแล้วไม่คืนก็มีนะคะ อุ้ยตอนมายืมนี่รับปากนู่นนี่นั่นให้ทำอะไรทำหมดเลย แต่พอได้เงินไปแล้วไม่คืนตามกำหนดเวลานะคะ นี่จะเป็นสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ระวังทำ ของ หาย โดยเฉพาะกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์หรืออของใช้ที่ค่อนข้างที่จะราคาสูง ไปไหนมาไหน เวลาที่ท่านจะลงจากรถ เวลาที่ท่านจะลุกจากที่นั่งเช็คดูให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงทำของหายและมีดวงจะต้อง เสียเงินไปกับสุขภาพ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัว หรืออาจจะเป็นสุขภาพของบุตรหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงภายในครอบครัวของท่านก็ได้นะคะ โดยภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้การงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีความเหนื่อยยากลำบาก มีตามปกติอุปสรรคและปัญหาก็มีตามปกติ แต่ข้อดีก็คือว่าทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น ท่านจะมีทางออกเสมอ การเงินหากท่านไม่ใช้จ่ายตามใจตัวเองมาก มีสติในการใช้จ่าย บางท่านจะมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆเลยทีเดียวนะคะ การเงินไม่ถึงขั้นเสียหาย แต่ว่ารายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่าย และเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้า จะเข้ามาบ่อยกว่าปกตินั่นเองค่ะ สำหรับการทำบุญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล อาจจะเป็นการบริจาค อุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือบริจาคโลหิต อาจจะเป็นหรืออีกในหรืออีกในลักษณะหนึ่งนะคะ บริจาคผ้าห่อศพบริจาคโลงศพก็ได้ ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแล หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์ บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้ง แต่หากท่านไม่มีโอกาสที่จะเข้าวัดทำบุญ จะด้วยเหตุผลต่างๆนานาต้องทำมาหากินนะคะ ให้ท่านนั้นสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆ นั่งสมาธิได้ยิ่งดีนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ